สวัสดีสวีดัตนะครับสำหรับคลิปนี้ก็นำ เอาเหรียญ หลวงพ่อกลั่นวัดพญาตนะครับซึ่งหายากราคาแพง นี่ครับหายากราคาแพงพ่อกันนะครับ เป็นเนื้อ ทองแดงแล้วก็ลงยานะครับลงยานี่โอ้โหเก่าแล้วนะสีฟ้องด้วยภาพเก่าแล้วเห็นไหมครับ อยากจะบอก เอฟ ซี ของผมให้ทราบให้รู้ว่าแบบนี้ก็มีนะครับ ซึ่งจะผิดกับการลงยาสมัยใหม่นะครับผิดกับการลงยาสมัยใหม่ ดูง่ายๆนะครับนี่ครับ นี่ครับนี่คือการลงยาเก่าจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ อธิบายยากครับ ให้ดูให้รู้ให้เห็นแบบอย่างนี้เลยครับ ส่วนวิธีการดูก็เหมือนเหมือนกับ ครั้งที่ที่ผมแนะนำมาเหรียญนิกเกิลหรือว่าอัปปาก้านะครับ เนี่ยครับ เม็ดตาต้องมี ด้านล่างสุดเนี่ยจะลง จะลงสีแบบอย่างเงี้ยครับนะเออนะ เนี่ย สีจะเป็นไงเหมือนเลอะๆคนโบราณทำอะไรเงี้ยครับนะด้านล่างนะเนี่ยลักษณะเป็นเงี้ย นะครับนี่คือแบบนี้ก็มีนะครับแบบนี้ก็มีนะครับเนี่ยคือการลงยามันจะเปื้อนๆแบบนี้ครับจำไว้เลยครับ นะส่วนตำหนิด้านหลังก็เหมือนเดิม นะด้านบนนี้ก็มีมีขอบเบ็ดนะจะเห็นขอบเบ็ดเลย นะจะเห็นขอบเบ็ดเลยครับตรงนี้นะจะเห็นขอบเบ็ดเลยปั๊บแล้วตรงนี้มีมีมีขีดขีดเนี่ยตรงนี้นะ มีไหมเห็นไหมอ่ะ เหมือนกับเหรียญอัปปาก้าเลยครับเนี่ยนะเนี่ยจะมีขีดขีดตรงนี้นะจะมีขีดขีดแล้วตรงนี้มีเป็นตะขอเบ็ด ไม่ซูมซะแล้ว ส่วนตรงนี้ก็เป็นตำหนิเหมือนเดิมครับตรงนี้นะตรงนี้นะเหมือนเดิมเลยตรงนี้เหมือนเดิม หางตรงนี้เหมือนเดิม ตรงนี้ก็มีเหมือนเดิมนะตรงนี้มีเหมือนเดิมเลย นะครับ นะนะเป็นลักษณะแบบนี้เลยครับ นี่คือเหรียญแพงและหายากที่สุด นะ มันอยู่พอดีอยู่ในเลี่ยมมันก็จะเป็นเงาหน่อยอ่ะนะมันก็จะดูยากนิดนึง นะจะเป็นอย่างนี้เลยครับจำไปนะครับจำให้ได้เป็นแบบนี้เลยครับ เนี่ยนะ ลักษณะเป็นงี้ครับทองแดงรมดำข้างด้านหลัง เนี่ย นะ ตรงเนี้ยจะต้องมีเป็นขีดขีดเนี่ยนะครับครับนะตรงเนี้ยตรงเนี้ยนะตรงเนี้ยจะต้องเป็นขีดขีด เนี่ยนะจะต้องเป็นขีดขีดเลยเนี่ยนะตรงนี้นะ เนี่ยตรงนี้อีกด้วยเนี่ยนะมันมีตำหนิของมันตำหนิเหมือนเหรียญเหรียญสีขาวๆแหละ เหมือนอัลปาก้าเลยครับ เหมือนกันเลยครับแต่ตัวนี้เอามาให้ดูลักษณะด้านหน้านะถ้าจำด้านหน้าได้มันก็คือจบแล้วนะจำด้านหน้าได้มันก็คือจบแล้วครับ แบบนี้เลยครับพ่อกลั่นวัดพญาติ นะส่วนอันนี้ก็เหมือนกันนะครับเหมือนกันเลย ให้ดูลักษณะเหรียญไว้ไปเจอที่ไหนก็โอเค นะตำหนิก็เหมือนกับเหรียญ